ว้าว ยินดีต้อนรับสู่วันวาเลนไทน์คือวันแห่งความรักนั่นเอง Blox Fruits ก็เข้าร่วมด้วยนะครับผมวันวาเลนไทน์ดูสิหัวใจเต็มล้อมรอบไปหมดเลย ในครั้งนี้นะครับผม Blox Fruits นั้นได้ทำการ rework ผลใหม่นะครับผมอยู่ 2 ผลด้วยกันนะครับนั่นก็คือผล String กับผล Love ซึ่งผล String นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อกลายเป็นผล Spider นะครับผมโอเค ในครั้งนี้เดี๋ยวผมก็จะมารีวิว 2 ผลที่เพิ่ง rework ไปนะครับผมแล้วก็จะรีวิวว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่บอกก่อนนะว่าผล Spider อันนี้นะครับผมไม่ได้รีวิวที่มันเป็นแบบเผ่าตื่นด้วยนะครับ เอ้ยเป็นรีวิวแบบผลตื่นอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามัน rework ด้วยหรือเปล่านะครับผมพอดีกูยังทำไม่เสร็จและกูยังทำไม่ได้ด้วยนะครับผมโอเคไป let's go เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ID Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ VIP ขั้นต่ำแค่ 20 บาท และยังบริการกด game pass rate 7 มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆ ใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ IT ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
มากันเลยแล้วกันนะครับผมกับผล Spider นะครับบอกก่อนว่ากูไม่ได้อัพ stat ของผลนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มโชว์กันเลยแล้วกันมาดูดีกว่านะว่ามันจะแตกต่างไปจากเดิมมากแค่ไหนนะครับผมมา skill แรกนะครับผม skill Z นะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าท่างัดขึ้นไปเลยนะครับผมเป็นสีแดงๆงัดขึ้นโบ๊ะไปเลยนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับผม skill X นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าถ้ากดลงนะครับผมคล้ายๆเหมือนก่อนที่มันจะ rework อะไรประมาณนั้นนะคนดูดูก่อนนะว่ามันสามารถเล็งระยะไกลได้หรือเปล่า ถ้าสมมติสามารถเล็งระยะไกลได้เนี่ยผมวางดูก่อนนะว่ามันสามารถเล็งระยะไกลได้หรือเปล่านะครับผมถ้าเล็งระยะไกลได้ก็คือมันจะคล้ายๆกับก่อนที่มันจะ rework โอเคใช้ได้ปกตินะครับผมเล็งระยะไกลได้ ต่อมานะครับผม skill C นะครับผมน่าจะเป็น skill ที่มันแบบว่ายิงนะครับผมแบบเส้นด้ายร้อนๆแล้วก็ยิงไปเลยอะ ปิ้ว มีระเบิดด้วยนะครับผมและยิงโคตรไกลนะครับโดนไอมอนตัวนั้นด้วยนะครับผมไอมอนที่อยู่ด้านหลังของไอตัวนี้โอ้โหโคตรไกลถือว่าไกลพอสมควรนี่อันนี้กดค้างนะครับผม ปิ้ว damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ300รู้สึกว่ามันเบาอ่ะมันเบาลงอ่ะหรือมันต้องยิงใกล้ยิงใกล้ยิงแรงอ่ะเปล่าเดี๋ยวขอลองดูนะผมลองดูแบบยิงใกล้ๆดูนะครับ เอ๊ะมันเบาจังเลยอ่ะทำไมมันเบาขึ้นหรือว่าผมต้องเปิดอะไรด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย เอ๊ะผมจำได้ว่า damage ก่อนที่ผมจะมาเล่นนะครับผมก่อนที่มันจะ rework เนี่ย damage ไอ้ skill นี้มันแรงมากเลยนะเว้ย ลองใหม่ดูดิ กูไม่เชื่อสายตาตัวเอง เบาเหลือเกิน ต่อมานะครับผม skill F นะครับผมก็จะเป็น skill แบบบินบินเส้นได้อย่างเงี้ย นี่มัน skill ตื่นนี่หว่า อันนี้มัน skill ตื่นนี่นะ ใช่เลยนะครับผม ผมคิดว่า skill ไอ้ที่มันเป็นของตื่นของผลได้เนี่ย น่าจะเป็นโหนแบบสไปเดอร์แมนนะครับผมที่แอดมินเขาเคยโชว์ ผมว่าใช่นะครับ น่าจะ rework ทั้งผลตื่นแล้วก็เป็นผลธรรมดาด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ นี่สไปเดอร์แมนกูก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามัน spider ตรงไหน แมงมุมมันทำกันอย่างนี้เหรอวะ โอเคนะครับผมต่อมานะครับ skill V นะครับผม ultimate เลยนะ มอนไปไหนแล้วมอนทดสอบ นี่นะครับผม ปล่อยไป อีโคตรแรง แรงเหรอวะ damage ยังไม่ถึง 400 เลยอ่ะ นี่ขนาด ulti นะเนี่ย แล้ว skill แม่งชาร์จโคตรนาน แต่ผมงงอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนที่ผมจะมารีวิวเนี่ย ผมโชว์แบบว่าให้ตัวเองดูนิดหน่อยเว้ย คือไอ้ skill เนี้ยมันเป็นสีแดง ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตามพื้นเหยียบหรือเปล่า แต่ตอนนี้กลายเป็นสีน้ำเงินเฉยเลย เดี๋ยวซี่ทำไมมันไม่เป็นสีแดงอ่ะ หรือว่ามันเปลี่ยนสีได้ด้วยหรอ ตอนแรกผมจำได้ว่ามันเป็นสีแดงนะครับคนดู โอ้โหนี่ขนาด damage รวมกันยังได้แค่700เองอะอะไรมันจะน้อยขนาดนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมรีวิวตกไปนั่นก็คือผล spider นะครับผม skill V นั่นเองนะครับคนดูที่ผมเป็นสีฟ้านะครับ เพราะว่าสีฮาคิของผมเป็นสีฟ้าเว้ยคนดู แต่ถ้าสมมุติผมใช้เป็นสีฮาคิอะไรอย่างอื่นอ่ะ มันก็จะเป็นแบบว่าสีอื่นเว้ยคนดู ยิ่งถ้ามึงใช้ RGB เลยมันเปลี่ยนเป็น RGB เว้ยเลยเว้ยคนดู ประมาณนั้นนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวลองดูหน่อยดิ ก็ยังเป็นสีน้ำเงิน โอเค ช่างแม่งแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันกับผล spider นะครับผมที่ยังไม่ทำตื่นนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวไฮไลท์ของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือผล love นั่นเองนะครับคนดูผล love นี่ เดี๋ยวนะ โอ้ มันปรับผล love มาราคาอยู่ที่1.3 ล้านไอ้ผล spider อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่เดิมหรือเปล่า น่าจะอยู่ที่เดิมนะครับผมราคาน่าจะอยู่ที่1.5 ล้านเหมือนเดิม แต่ที่เอามาแทรกคือน่าจะเป็นผล love นะครับผมผล love เนี่ยปรับให้มันแบบว่าแพงขึ้นนะครับ ถ้าปรับให้แพงขึ้นแสดงว่าผลนี้มันจะต้องดีขึ้นนะสิไหนขอลองดูหน่อย อันนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วนะครับผม stat ก็อยู่ที่ประมาณ 200 mastery นะครับผม นั่นก็คือตันแล้วเรียบร้อย มา skill แรกนะครับผม Heart Shot นะครับผม skill Z โอ้ มีออร่าความรักด้วย สวยจังเลย และ skill ก็ค่อนข้างที่จะ cooldown เร็วนะครับคนดู ไม่เหมือนไอ้ผล spider นี่ยิงใหม่หน่อยดิ ฟิว ว้าว ว้าว นี่มีออร่าด้วย แล้วรู้สึกว่าไม่ทำ damage นะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอออร่าเนี้ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เช่นอาจจะตีเรา damage น้อยลงอะไรประมาณนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม โอเค ต่อมา skill X นะครับผม Cupid Zone เป็นธนู เป็นธนู โอ้ My Little Pony มันจะเป็นแบบว่ายิงลูกศรขึ้นไปข้างบนนะครับคนดู น่าจะเล็งเป็นแบบเล็งเอาเมาส์ชี้กดดิน น่าจะเล็งได้ ลองดูหน่อย อ๋อ น่าจะต้องเล็งขึ้นไปข้างบนหรอ ใช้วิธีการเล็งข้างบนปะหรือว่าเล็งมอนเนี่ยขอลองดูหน่อย เอ๊ะทำไมมันไม่โดนอ่ะ อย่างนี้ผมจะทำยังไงให้มันโดนเนี่ยอ๋อโอเคโอเคต้องเล็งพื้นนะครับคนดู แล้วมันยิงได้ไกลมากสุดแค่ไหนวะเนี่ยผมว่าน่าจะต้องไกลมากๆเลยพอสมควร ลองดูหน่อย โอ้ถือว่าไกลนะไกลมากถือว่าเป็น skill ที่ไกลมากไกลยิ่งกว่าแสงอีกหรือว่าพอๆกับแสงประมาณนั้นนะครับผมโอ้ไกลถือว่าไกลอยู่ต่อมานะครับผม skill C โอ้เป็นชาร์จแล้วก็เปิดพลัง โอ้ดูดเข้ามาตรงกลาง วิมันดูดด้วยเว้ยคนดู มันดูดลองดูเดี๋ยวผมจะยืนประมาณตรงนี้ โอ้ดูดมันดูดด้วยถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโหดนะครับผมดูดเข้ามาแล้วก็ combo ต่ออะไรอย่างเงี้ย เจ๋งจัดอะกูบอกเลยเป็น skill ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมถ้าสมมติเราไป PVP น่าจะแจ่มแมวมากๆใช่ดูดนะครับผมโอเคต่อมานะครับผม skill F นะครับผม Flamingo Light นะครับ ก็คือกด F ครั้งหนึ่งเลยนะครับผมและหลังจากนั้นมันก็จะขี่ฟลามิงโก้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องกดค้างนะครับคนดูนี่แล้วเราก็ขี่ไปได้เลยสบายใจ เอาเพื่อนขี่ได้ป่ะเอามอนขี่ได้ป่ะไหน ขึ้นมาเลยมาตีกูได้ป่ะ ตีกูไม่ได้ด้วยแล้วอันนี้ผมลงต่ำสุดแล้วนะคนดู มอนก็ยังตีผมไม่ได้ว่ะแล้วผมใช้ skill อะไรได้ป่ะ อุ้ยใช้ skill ได้ด้วย อุ้ยโคตรโกงโคตรโกง อุ้ย โกงจัดอุ้ย ว้าวว้าวกูบอกเลยเป็นผลที่โกงมากไม่อย่างไก่นี่เลยนะคนดูเผาตื่นแบบเผาตื่นสกายนะครับเนี่ยยิงไปใช้ skill บินไปนี่ได้ด้วยโคตรเจ๋งอะ่ะแต่ว่าเราจะใช้ไอ้ skill อื่นอะไรไม่ได้ไอ้ของอื่นไม่ได้เลยนะผมเช่นดาบเช่นหมัดเช่นปืนอะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เลยใช้ได้แต่ผลนะครับ ก็เอาไปใส่ผลเล่นแม่งเลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคต่อมานะครับผม skill V นะครับ skill V อันนี้ก็จะเป็น Besto Fento อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าโคตรเพื่อนรักอะไรประมาณนั้น โอ้ โอ้มีหนุ่มบ้าเกย์โผล่มาใครวะเนี่ยหนุ่มบ้าเกย์อุ้ยแรงว่ะ อุ้ยแรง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  อุ้ยอย่างนี้กูก็ฟาร์มง่ายเลยดิอย่างนี้กูฟาร์มง่ายเลยป่าวะเฮ้ยอะโหลมาตีให้หน่อยมาตีให้หน่อยเพื่อนอันนี้มันจะใช้ดาบของไอ้นี่นะครับผมของ Beautiful Pirate ไว้คนดูเนี่ยมันจะเป็นดาบอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่ดาบอันนี้นะครับผม Can Wonder วะน่าจะ Can Wonder นี่อันนี้นะครับมันจะใช้ดาบอันนี้ เหตุผลที่ผมคิดว่ามันใช้ดาบอันนี้เพราะว่ามันน่าจะเหมือนแบบให้เข้ากับธีมวันวาเลนไทน์ไงอันนี้มันใช้มันแบบสีชมพูน่ารัก ฟุ้งฟิ้งแต่ว่าเพื่อนเรามันไม่ใช้ skill เลยว่ะเฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเลือดจะหมดอ่ะเติมเลือดให้เพื่อนได้ปะอันนี้ ถ้าวิธีเติมเลือดก็น่าจะเป็นแบบว่ายิงใหม่นะครับผม โอ้คนบ้าเกย์เดี๋ยวทำไม Blox Fruits มันต้องเอาคนบ้าเกย์มาให้กูเนี่ยฮะกูไม่เข้าใจเลย อ่ะฟาร์มไปตี นี่ โอ้โหเป็นแบบเป็นผลที่ฟาร์มโคตรง่ายเว้ยคนดู แต่ที่โกงไปมากกว่านั้น อุ๊ย อุ๊ย เอาเพื่อนบินไปได้ด้วยสำหรับคนที่เหงานะครับผมแบบไม่มีเพื่อนเล่นด้วย เราเล่นกับเพื่อนแบบเพื่อนแบบ AI อ่ะคนดู นี่พาเพื่อนบินวันนี้ไปเที่ยวไหนดีเพื่อนไปต้นไม้กันดีกว่า เราไปสวีทกัน2คนแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจนะว่า cooldown นั้นมันจะหายตอนไหนนะครับคนดู นี่ เรามาดูกันดีกว่านะว่าเพื่อนเราจะหายตอนไหนเดี๋ยวผมเริ่มจับเวลาเลยแล้วกันนะว่าสุดยอดว่า Blox Fruits คือกูกำลังจับเวลาอยู่นะ แล้ว Blox Fruits แม่งก็ shutdown เซิร์ฟเวอร์ เพื่ออะไรวะ comeback กลับมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วนอกจากที่จะมีผล rework แล้วนะครับคนดู มันก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นอีเวนต์นะครับ นี่ Valentine Shop นะครับผม นี่ โอ้ เราต้องสะสม heart นะครับผม ซึ่ง heart นั้นมันหายังไงวะ อันนี้สามารถแลก fragment ได้ รีเผาได้ EXP คูณ2ได้ด้วย แล้วมันก็จะแบบสุ่มอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่า heart นั้นมันใช้ยังไงวะ คือ heart มันหาจากไหนวะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้รู้แล้วนะครับผมว่ามันหายังไงนะฮะ ไอหัวใจที่ไว้แลกอีเวนต์นะครับผม ก็คือมันหาจาก การตีมอนทั่วไปแบบนี้เลยนะครับผม แต่ว่ามันหายากมากเว้ย คือไอเนมเนี่ย ไอเนมคนนี้นะครับผมเนี่ย มันบอกว่ามันตีประมาณเป็น100ตัวแล้ว แม่งยังหาไม่ได้เลยนะครับผม คือเพิ่งจะได้มา2อันอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผม ก็คือมันตีมอนพวกเนี้ย ตีแบบหลายตัวจัดอะและได้เพิ่งได้แค่2อันนะครับผม โอเค แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ คนดู อันนี้นะครับ นี่ skill F นะครับผม สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยเว้ยคนดู เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นมา ทำไมมันไม่ขึ้นมาวะแป๊บนึงนะ มันสามารถขี่ฟลามิงโก้เพื่อนได้ด้วย เฮ้ยโหล โหล นี่ไง แย่งได้ เฮ้ยไอเนม มึงมานี่สิ เออ นี่ไง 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 เราสามารถขี่ฟลามิงโก้เพื่อนได้ด้วยเว้ย โคตรดีอ่ะ ดูดูนะ เราเอ้ย กลัวมอนขี่ อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แป๊บนึงนะ กลัวบอสขี่ได้ปะ นี่ เอาเพื่อนเอขี่เอ ว้าว รู้สึกว่าจะเอาบอสขี่ไม่ได้นะครับคนดู เอาเพื่อนกูหนีกัน เดี๋ยวเพื่อนกูตาย นี่ เราสามารถเอาขี่ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เพื่อนสามารถโดดลงได้ตลอดเวลานะครับผม โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันอัปเดตเข้ามานะครับ คนดูนั่นก็คือนี่นะครับผม คุณเห็นไหม มันจะบวก 15% นะครับผม มันก็คือบวก 15% EXP นะครับ คนดู ถ้าสมมุติมีเพื่อน1คนอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อคูณ2เลยเว้ยคนดู เพียงแค่นี้นะครับผม เราก็สามารถฟาร์มได้ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนคูณ2อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าวะ กูว่าใช่ มันจะเพิ่มมาแค่ประมาณ 15% นะครับคนดู โอเคนะครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ กับอีเวนต์ของวันวาเลนไทน์เว้ยคนดู โอเคสำหรับในครั้งนี้นะครับ กับการรีวิวอีเวนต์วันวาเลนไทน์ใน Blox Fruits นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe กับผมกันด้วยละกันนะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่